สวัสดีคนราศีกรกฎทุกคนด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการ support ทั้งการรับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks การโอนค่าขนมให้ตา การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการมาดูดวงแล้วก็ซื้อของเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมสำหรับคนราศีกรกฎจะมีเรื่องอะไรกันบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตนะคะ ตาขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนนะคะ ตารู้สึกว่าคนราศีกรกฎ คุณเดินออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ แล้วสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น หรือกลับมารักตัวเองอะ มันอาจจะเป็นเรื่องบางอย่างที่คุณไม่ได้บอกคนอื่นๆก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกผิดหวัง คิดเอง จบเอง เจ็บเอง จบเอง นักเลงพอ หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม คุณจบ แล้วก็เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว หมายความว่า คุณอาจจะแบกอะไรเอาไว้อะ แต่ว่าการแบกในครั้งนี้ค่ะ มันทำให้ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยอะ อืม มันเหนื่อยมาตลอดก็ได้ สิ่งนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกผิดหวังมาตลอด คราวเนี้ย คุณรู้สึกว่า เออ ฉันต้องการที่จะปล่อยมันละ พอมันอาจจะไม่ได้ปล่อยได้ในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่ว่าคุณปล่อยมันได้ แล้วก็เหมือนกับเคลื่อนตัวออกจากสิ่งเหล่านั้นอะไปแล้ว ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น หรือจ่ายเวลาให้กับตัวเองก่อน อืม ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือถามตัวเองว่าจริงๆแล้วต้องการอะไร จริงๆแล้วต้องการแบบไหน แล้วก็เหมือนกับเมตตากับตัวเองเยอะขึ้น สิ่งที่มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ที่คุณรู้สึกผิดหวังที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไปจม อยู่กับเรื่องนี้ นานๆน่ะ มันอาจจะทำให้คุณ เกิดความเครียดนอนไม่หลับ เป็นไมเกรนใดๆก็แล้วแต่ ตอนเนี้ยคุณปล่อยวาง ได้บ้างละ แล้วก็เดินออกมา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น แต่ก็อยากจะบอกว่า คุณจะต้องขอบคุณเหตุการณ์ในครั้งนั้นมากๆเลย ที่ทำให้คุณแบบเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะกลับมารักตัวเอง หรือว่าให้เวลากับตัวเองก่อน take care ตัวเองก่อนที่จะ take care คนอื่น ประมาณนี้นะคะ ห่วงใยตัวเองก่อนที่จะห่วงใยคนอื่น คราวนี้เรามาดูกันว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ ว้าว อืม เอาเรื่องของคู่ก่อน ใครยังไม่มีคู่ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งในเดือนพฤษภาคม ที่เหมือนกับโชคดีจังเลยที่ฉันเจอเธอ เขาอาจจะไม่ได้เหมือนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่มันดูแบบเข้ากันได้ มันดูคลิก มันดูคุยรู้เรื่อง มันดูแบบไปในทิศทางเดียวกัน อยู่ด้วยแล้วมันชิล มันปล่อยวาง เหมือนกับโชคดีที่ได้เจอคนนี้ ในกรณีต่อมาที่ไม่ใช่ความรัก คุณอาจจะมีความสุข คุณจะมีความสุขมากๆเลย ไม่ใช่อาจจะแหละ คุณจะมีความสุขมากๆเลย ในเดือนพฤษภาคม ผ่อนคลาย ปล่อยวาง balance อะชีวิตในเรื่องต่างๆได้ดีมากๆ บางคนมีโอกาสที่จะที่จะได้โชคได้ลาภ หรือถ้าใครรอคอยเรื่องงาน เป็นไปได้ว่าคุณจะได้งานในตำแหน่งที่คุณโชคดีจังเลย เงินก็เยอะ ตำแหน่งก็สูงนะคะ หรือใครรอเรื่องของการที่แบบย้ายตำแหน่งบรรจุอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ย้ายตำแหน่งหรือว่าบรรจุนั่นเอง คราวนี้ขอดูหน่อยว่าสองเหรียญคืออะไร คุณจะดูสนุกมีความสุข เห็นไหม ดีอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าอยู่กับปัจจุบันอะอยู่กับตรงเนี้ย ใช้เวลาตรงเนี้ยก่อนที่จะคิดถึงอนาคตที่มันยังไม่มาไม่ถึงเลยอะแต่ไปเครียดกับมันก่อนอะคุณจะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็แก้วันนี้อะคุณไม่จำเป็นจะต้องเอาปัญหาของวันพรุ่งนี้มาที่วันนี้อะค่ะ อืม มีเรื่องอะไรอีก อาจจะมีใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณ คนที่ไม่ใช่ คนที่ศีลเสมอกันอะ อืม หรือบางคนอาจจะมีการแบบ รู้สึก ลังเลใจอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัว หรือคนในครอบครัวค่ะของคุณน่ะอาจจะมีใครบางคนที่เขายึดติดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณไปถามอะไรอะแต่คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำตอบที่เขาตอบมามันไม่ค่อยโอเคเลย มันจึงทำให้คุณรู้สึกแบบ อืมไม่ค่อยดีกับคนคนเนี้ยซึ่งคุณเคยอาจจะแบบเคยขอคำปรึกษาแล้วมันโอเคมาตลอดแต่พอคุณไปถามในเดือนเนี้ยค่ะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาทุกข์อยู่อะแล้วเขาเขาก็พูดไม่ดีกับคุณเพราะฉะนั้นน่ะค่ะสิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าอย่าไปสนใจเลยทุกคนมีทางของตัวเองเราก็ด้วยเช่นกันเราโฟกัสที่ตัวเองก่อนมากมากกว่าการที่เราจะต้องไปโฟกัสกับคนอื่นเพราะว่าการที่คุณได้ยินได้กลิ่น เห็นสัมผัสหรือคิดอะไรคุณใช้พลังงานไปกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ในการใช้ชีวิตแต่ละวัน เราทุกคนคิดดูว่าถ้าสมมุติคุณจะมาดึงดูดอะไรดีๆให้เข้ามาในชีวิตอะแต่คุณไปโฟกัสกับการที่แบบยิ่งเฉพาะคนที่เราเกลียดอะค่ะเราจะไปโฟกัสกับ สิ่งเนี้ย ค่อนข้าง ที่จะลึกแล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยเรากำลังสูญเสียพลังงานของเราออกไปให้ใครโดยใช่เหตุหรือเปล่านะถ้าคุณรู้แบบนี้ว่าทุกๆอย่างที่คุณที่ตาบอกไปเมื่อกี้มันคือการใช้พลังงานของเราอะ เอาง่ายๆแค่คุณคิดอะคุณนั่งเฉยๆแล้วคุณคิดคุณก็เหนื่อยแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นให้ดึงพลังงานของตัวเองกลับมาไว้ที่ตัวเองอย่าไปลู่วิ่งคนอื่นอย่าไปคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะมันเหนื่อยทุกคนอืม แต่ตามองเห็นว่าคุณจะมีความสุขนะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีแต่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสอะ ตรงนั้นเท่าไหร่เพราะคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีในชีวิตอะได้ มาดูกันอีก คุณจะมีความสุขมาก คุณจะไม่สนใจอะไรที่มัน มันยากเกินกว่าที่คุณจะต้องเป็นคนแก้ปัญหาหรือคุณต้องเป็นคนที่คิดอะนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่คุณจะตัดสินใจได้ เช่นเรื่องของบริษัท อืม อาจจะมีบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงาน ที่คุณจะต้องคิดแล้วตัดสินใจก็ได้ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า คุณอยากไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหน คุณอยากไปหาใครหรืออยากทำอะไร คุณให้คุณทำไปเลย ทำตามใจไปเลย ถ้าคุณไปปรึกษาคนอื่น แต่ใจคุณคิดไว้แบบเนี้ย คนอื่นที่เขาตัดสินคุณนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณไม่กล้าก็ได้ สมมุติคุณอยากจะย้ายงาน แต่คนอื่นบอกว่า เฮ้ย ทำที่เนี่ยดีแล้ว มันมั่นคงแล้วนะ แต่ใจแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะ อยากย้ายอะ เนี่ย แต่ถ้า แต่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อคนอื่นน่ะ คุณก็จะไม่ย้าย คุณก็จะยอมทนทุกข์อยู่ที่เดิม ซึ่ง ตาจะบอกให้ ไม่ว่าคุณจะไปปรึกษาใคร โดยเฉพาะคนที่ตัดสินน่ะ แทนเราอะค่ะ สุดท้ายอะ จิตวิญญาณของคุณหรือใจของคุณน่ะ รู้สึกอย่างไร สุดท้าย คุณก็ต้องออกมาอยู่ดี เพราะว่าถ้าคุณไม่อยากทำแล้วอะ ไม่ว่าใครจะบอกว่าอย่าไปเลย อย่าย้ายเลย อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายตาจะบอกให้คุณก็ออกอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตาเลยบอกว่า ปรึกษาใครก็ได้ที่ไม่ตัดสินเรา ที่เขาไม่เอาประสบการณ์ของเขาอะมาตัดสินคุณ แต่เขาจะเข้าใจคุณว่าเอออยาก อยากได้แบบไหนอะ ชอบแบบไหนอะ เลือกแบบนั้นไปเลยนะคะ อืม ต้องมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ บางคนอาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติม อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะเดินทาง อยากจะเริ่มต้น บางคนอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าไปคิดเยอะ ชีวิตเรามีเวลาในโลกนี้น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองว่าทุกวันนี้คุณจ่ายเวลา ให้กับอะไร นั่นแหละสำคัญที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพักไม่ได้ คุณพักได้ แต่คุณก็ต้องลงมือทำบางอย่างด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูลงลึกกันเรื่องของการงาน ในเดือนพฤษภาคม คนราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรคะ บางคนทำฟรีแลนซ์ บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนก็ทำงานประจำ คุณอาจจะมีการย้ายงานสำหรับบางคน ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกถึง safe zone เดิมๆ จึงทำให้คุณมีความกังวลบ้างที่จะย้ายงาน นะคะ แต่สุดท้ายตาเห็นว่าคุณจะไม่สนใจอะไร ถึงแม้ว่าสิ่งที่สมมตินะ บางคนย้ายงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย จะยังไงดี จะดีไม่ดี แต่ยังไงคุณก็ต้องไป คุณไม่สนใจ ว่าจะยังไง แต่ตารู้สึกว่าคนราศีกรกฎรับมือได้ดีอยู่แล้วกับทุกสถานการณ์ เพราะคุณเป็นคนเข้มแข็ง คราวนี้สำหรับคนที่มีอาชีพเสริม นะคะ เป็นฟรีแลนซ์หรือหรือใดๆก็แล้วแต่ ตามองเห็นว่างานของคุณจะเยอะ แล้วเงินของคุณก็จะเยอะไปด้วย บางคนอาจจะมีอาชีพบางอย่างที่เป็นงานออนไลน์ นะคะ ก็ถ้าคุณหมั่นทำทุกๆอย่างอย่างมีวินัยตามที่คุณตั้งเป้าไว้ เงินของคุณก็จะได้รับตามนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโฟกัสเรื่องของงาน ให้สนุกมีความสุขและรักในสิ่งที่ทำ มันจะนำพาเงินมาให้คุณอยู่แล้ว นั่นเองค่ะ เรื่องงานไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรเลย เพราะคุณเข้มแข็งมากๆ เรื่องความรักล่ะ ใครก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่นิ่งๆอยู่ เอาคนที่มีคู่ก่อน ตารู้สึกว่าคุณก็มีความสุขดี เมาท์มอย <laughs> หรือว่า คู่ของคุณอาจจะเป็นเพื่อนของคุณด้วยที่เขาอาจจะอายุต่างจากคุณน่ะ แต่เขามีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่ คุยกันแล้วมันสบายใจอ่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง คุยกันได้ทุกเรื่อง ความสัมพันธ์ก็หนักแน่นอยู่ดี เหมือนเดิม คนที่ไม่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตารู้สึกว่าคุณอาจจะโฟกัส อยู่ที่เรื่องราวของตัวเอง การเรียนรู้ของตัวเอง อยู่ที่เพื่อนๆ การไปสังสรรค์กับเพื่อน หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้ ถ้าคุณยังไม่มีใคร คุณอาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เพื่อนแนะนำให้คุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มต้นคุยกัน ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตาก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์อะไร ก็ยังคุยได้ก็ปกติ ไม่ได้มีการคาดหวังอะไร คุณยังรู้สึกมีความสุขกับตัวเองอยู่ นะคะ เหมือนกับคุณเติมตัวเองได้เต็มจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่คุณเจอได้มากขึ้นนะ นี่คือความรักของคุณค่ะ มาดูเรื่องของการเงินจ้ะ การเงินคนราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรคะ อาจจะมีความไม่มั่นใจหรือมีความกังวลไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่คุณเห็นแล้วคุณรู้ว่าคุณถ้าคุณไปโฟกัสว่าอุ๊ยกลัวเงินหมดกลัวเงินไม่มีกลัวไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหมายความว่ายิ่งโฟกัสแบบนั้นก็จะยิ่งเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นๆแทน เรื่องงานเรื่องความรู้ เรื่องไปข้างหน้ามากกว่าให้ความกลัวทางด้านการเงินมาหยุดคุณไว้อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในเงินลองถามตัวเองดูว่าวันนี้ ที่คุณทำงานอยู่ที่คุณทำฟรีแลนซ์อยู่หรืออาชีพอะไรก็ได้คุณมีความสุขกับมันไหมคุณรู้สึกสนุกไหมคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันส่งมอบคุณค่าที่ดีๆให้กับคนอื่นๆไหมถ้ามันใช่นั่นหมายความว่าเงินของคุณจะตามมาเองเงิน จะมาหาเรามากขึ้นก็ต่อเมื่อเราเข้าใจเขาเรารู้จักเขา เราขอบคุณเขารวมถึงเราเพิ่มศักยภาพและความรู้ที่เรามีในตัวเองมากขึ้นก็หมายความว่าถ้าคุณจะมีเงินเยอะ คุณจะต้องไปทำอาชีพหรือ อะไรก็ได้ที่คุณไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วเขาจ่ายให้กับคุณหรือคุณจะต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เพิ่มทักษะความสามารถในตัวของคุณเองให้มากขึ้นเงินของคุณก็จะมากขึ้นตามถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็จะหมายถึง อ่าตำแหน่งที่คุณได้ทำงานประจำมาเรื่อยๆอะค่ะมันจะมีแบบตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นจนถึงขั้นระดับอาวุโสถูกไหมนั่นแหละมันเปรียบเทียบเหมือนกับความรู้ที่คุณมี ถ้าคุณมีความรู้เยอะเท่าไหร่เงินของคุณก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ มาดูเรื่องของ บทสรุปกันสิ ในเดือนพฤษภาคมของคนราศีกรกฎค่ะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ สองสาม คนหรือเปล่า ให้คุณรักตัวเองเลือกตัวเองก่อน เอาความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกแรกของคุณ ลองถามตัวเองดู หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เรา สองสาม คน มันอาจจะมีเรื่องที่คุณเคยเครียดมาก่อน หรือผิดหวังกับใครมาก่อน เขาบอกว่าจงเห็นให้ได้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันสอนอะไร คุณรักตัวเองมากขึ้นจากเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้ามันเป็นเช่นนั้นนะคะ เขาอยากให้คุณขอบคุณ กับเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น เพราะมันทำให้คุณเข้มแข็ง มันทำให้คุณรักตัวเอง แล้วก็ปล่อย ผ่อนคลาย อยู่กับตัวเองบ้าง หรือคุณอาจจะได้ปล่อยอะไรบางอย่างไป ทั้งความเสียใจ ความผิดหวัง ความเครียด ไม่ยึดติด แล้วก็ปล่อยไปเลย อยู่ในสภาวะแห่งการผ่อนคลาย การพักผ่อนนะคะ อาจจะมีความกังวลกับเรื่องที่ไม่ชัดเจนบ้าง แต่ สุดท้าย คุณก็อาจจะรู้สึกดีมากกว่า ถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกแย่ก็ได้ ก็คืออาจจะมีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังมีความกังวล และความไม่ชัดเจนอยู่ แต่ยังไงคุณก็เริ่ม อืม คุณจะเดินต่อไปทั้งที่คุณกลัว หรือคุณกังวลนั่นแหละ เพราะคุณก็เป็นแบบนั้นเสมอ คราวนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันค่ะ สามดาบตามติดชีวิตคนราศีกรกฎ อย่าไปโฟกัสที่ความผิดหวัง ก้าวไปข้างหน้า ก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้ แล้ว สิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณคิดดีคุณได้ดี ถ้าคุณคิดไม่ดีคุณได้ไม่ดี หมายความว่าการคิดคือพลังงานเหมือนกัน คุณคิดเรื่องที่ดีหรือไม่ดี ถ้าคุณบอกว่าก็ชีวิตตอนนี้มันไม่ดี คุณก็ต้องฝึกคิด ดีก่อน ชีวิตคุณถึงจะดีตาม อันนี้เอาอันเนี้ยลองเอาไปทำกันนะคะ มันเป็นเช่นนั้นน่ะ ถ้าเราวันเนี้ยเรายังรู้สึกว่าชีวิตเรายังไม่ดี ชีวิตเรายังไม่มีเงิน เรายังไม่พอใจกับชีวิตในปัจจุบัน คำถามก็คือว่าถ้าคุณมีเงินมากขึ้นกว่านี้คุณจะพอใจจริงหรือเปล่า ก็อาจจะต้องพอใจกับสิ่งที่เรามีก่อน เราจึงจะมีมากขึ้น เพราะถ้าเรายังไม่พอใจกับวันนี้ มันหมายความว่าเรายังมีจิตหรือมีความรู้สึกที่ขาดอยู่ มันจึงทำให้เรามีมากขึ้นไม่ได้ นั่นเองค่ะ แล้วคำแนะนำคือ นิ่ง สยบ สงบ ไม่ใช่สิ นิ่ง สงบ สยบความขาดแคลน สยบความเคลื่อนไหว หรือการที่คุณพัฒนาทางจิต การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การอยู่กับปัจจุบันอะ การมีสติรู้เนื้อรู้ตัว มันจะทำให้คุณผ่านทุกอย่างไปได้ แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกัน ไพ่แนะนำ ไม่ใช่ไพ่แนะนำสิ ไพ่ออราเคิลอยากบอกคุณว่าอะไร จงมอบ จงเมตตากับตัวเองอะค่ะ เรายังโทษตัวเองอยู่ไหม เรายัง โทษคนอื่นอยู่หรือเปล่า เออ หรือเรารักตัวเองเป็นจริงๆแล้วหรือเปล่า หลายๆคนบอกว่ารักตัวเองแต่ ยังไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นเลยอะ ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่ใช่คนราศีกรกฎเนาะ เช่น เฮ้ย เพื่อนมาชวนไปไหนแต่เราไม่อยากไปอะ แต่เรากลัวเพื่อนไม่รักเราอะ อันเนี้ยก็แปลว่าเราไม่รักตัวเองอะ เราไม่ได้เชื่อมั่นว่า เฮ้ย เราต้องเห็นตัวเองมาก่อนอะค่ะ ในทุกๆเรื่องเลยอะ ไม่อยากทำคือไม่อยากทำ จะต้องซื่อสัตย์อะค่ะ จ่ายเวลาให้ใครก็ได้ แต่คุณต้องจ่ายเวลาให้กับตัวเองก่อน แล้วชีวิตของคุณในเดือนพฤษภาคมอะ คุณเอาอยู่อยู่แล้ว มันอาจจะมีบางอย่างที่จบไป เป็นสิบดาบเมื่อกี้ที่เปิดมา แต่ว่าคุณก็ต้องปล่อยให้มันจบ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่มีความสุข อย่างที่ตาบอกไปก่อนหน้านี้ แล้ว ให้ หรือมอบอะไรให้กับใครอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก การเกลียดใครสักคนหนึ่ง หรือ การให้เงินก็ได้ค่ะ ลองดูว่าเราใช้พลังงานไปกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณใจดีได้อยู่แล้ว แต่คุณจะต้องใจดีกับตัวเองก่อนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีกรกฎ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ Healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ